ไอแสนก็ไม่มา
ทำไม
ไอแสนลาไอแสนสีข้าวช่วยพ่อช่วยแม่
ไอพี่เลนลาอีกปะใช่ปะ
โจด้วยปะ
ไม่ใช่สีข้าวดิปันข้าว
มีกี่คนที่ลาจะได้นับถูก
สาม
จะสาม
สามคนแสดงว่าก็ต้องมี17เลยดินับดิกลุ่ม5ดิ
มานี่ว่าง
อ๋อเจน้องไม่รู้จักกลุ่ม5เหรอน้อง
สามอันนี้มานี่
16อ่ะพี่นับได้
พี่กะหล่ำพี่กะหล่ำ
ครบละครบละ17ครบละซอ
17ใช่ปะโอเคครบละ
ใครว่าที่วาร์ปมาตรงกลางอ่ะถ้าคนนั้นแกงเราก็17
ปรับไป30,000
คนนั้นแกงเรานะ
พี่ก่อ
อ่ะกูรู้ละใคร
คนที่เดินมึนๆอ่ะ
แล้วมันมึนอะไรนะ
มานี่มานี่มันหลังท่อน้องหลังท่อหลังท่อหลังท่อ
มันมึนอะไรของมัน
เอาของไหมมีใครเอาของอีกไหมเอาของได้นะ
ดูทรงผม
ดูทรงผมมันนี่ดูทรงผม
มันบอกมันเปลี่ยนแก้เคสอะมันบอกมันเปลี่ยนแก้เคสเสียบา
ดูโอ้โหแล้วไม่ใส่หนวดเนี่ย
2 4 3 4ครับพี่
เอาอะไร
ญี่ปุ่น
เอาเกาะครับพี่เกาะ
กี่ตัว
เอา3ตัวพอพี่เพียง2อันพอทำไมเมื่อกี้กับวับกลับแล้วผมไม่เห็นพวกพี่เลย
เดี๋ยววาร์ปกลับ
เพนเท่าไหร่นะเพนกี่ขวดนะ
สองพอพี่สอง
ไอพี่มาแล้ว
เนี่ยมึงก็เนี่ยเช่ารถไอ้หลังนี่
โอเค
หลัง
คอยเช่าคอยเช่า
ปล่อยเท่าไหร่
300,000 300,000
เอ้ยเอดี
เฮ้ยเดี๋ยวมันใกล้จะมามูลแล้วอ่ะ
อะไรนะ
จริงๆเดี๋ยวพี่ไป
เฮ้ยโหลฟังเลยดิมันใกล้จะมามูลแล้วอ่ะขายอะไรได้นี่อยู่ในตู้ก็ขายไปก่อนนะให้แก๊งยืมเงินประมูลก่อน
อุ้ยหมูหาย
อะไรมีมูลค่าเอาไปขายก่อน
หมูหายเลยนะพี่ได้
300 โลต้องขายปะ
ขายโอ้โหไม่ต้องขายอะไรพี่300 โลของทำมาหากินเลยไม่ต้องขายไม่ใช่บอกให้ขายแม่งขายหมดตัวขายหมดตู้ขายรถลงรถโลไม่มีฟาร์มไม่เอานะ
ขับมอไซค์ตกปลาไปกลับไปกลับ
โอ้ยโคตรลงทุนไหน
เออให้แก๊งยืมก่อนสุดท้ายแล้วแก๊งก็คืนหมดแหละ
ทำยอดใช่ไหม
ถ้าสมมติมีถ้าสมมติมีเยอะหน่อยอ่ะโหเราแบบ300-400 M เลยนะเว้ยให้กันนะอาจจะถึงนะ
ไอ้สาวพี่เลนเขาจะขาย MJ คันละ
ขายอะไรเยอะแยะวะพี่แต่ผมขายหมดแล้วนะผมขายให้ฟิกละผมไม่มีแล้วนะ MJ อ่ะ
ตอนเนี้ยพี่
อันนี้ใครอ่ะอะไรหมอ
กี่คันละคันสุดท้ายละที่เกมอยู่
ช่วงนี้แกโดนหนัก
แกโดนหนักแกโดนหนักแกโดนหนัก
แกเล่นไม่ขึ้นเลยแกเล่นไม่ขึ้นเลย
ผมก็เพิ่งเสียเหมือนกันเนี่ยเมื่อกี้
เลิกใช้เสียงดี
แกเล่นไม่ขึ้นเลย
เอไซอยู่ปะเนี่ย
นี่แฟนตอมเขามีไม้ปะวะเนาะ
ไอไฮมันจะปลดก่อนจะประมูลปะวะ
ทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ
ก็ดี
ไอ้ไฮมันมีประมาณอยู่7-8 ล้าน
ใช่ถ้ามันปลดลอยกระทงก็น่าจะทันปะ
จะรวยแล้วจะรวยแล้ว
ใช่ใช่
แต่ถ้าปีใหม่ไม่ทัน
ได้เท่าไหร่วะครับ
แต่แกลงบอกว่ารอกลับแล้วนะพี่
500,000
บอกแกบอกว่ารอกลับแล้วนะ
รอกลับอะไรวะ
รับตลอด
พร้อมรันอ่ะ
แกโพสรูปตัวเองแล้วก็บอกว่ารอกลับ
รอกลับอะไรเขาไม่ได้ปลดมันหรือเปล่ามันไม่ได้รีใบหรือเปล่า
ไม่ไอแซมมันทำรูปให้มันเลยลงรูป
อ๋อมันโพสว่าอะไร
ไอเสียไอเสีย
แกโพสบอกว่าพร้อมกลับ
เย้พร้อมกลับมาไหนอะสล็อตเต็มอะ
รูปอ่ะน้อง เอาดีรูปใส่จาน
ใช่เหรอมันถ่ายเองเหรอ
ใช่ไอ้เสีย
เฮ้ยถ่ายให้พี่ด้วยดิเอ้ยขอดูหน่อยดิส่งมาให้พี่ดูหน่อยดิเซียขอดูหน่อย
สวยอยู่นะสวย
เอาที่ถ่ายให้อะไรก็ได้พี่ขอดูหน่อย
รูปพี่มันก็ถ่ายให้นะไอ้เสีย
เอ้ยมาดูดิมาดูดิ
ไอที่อยู่เก้าอี้นะ
ไอ้ดอกส่งให้ครับ
เฮ้ยส่งตอนนี้เลยส่งตอนนี้เลยน้อง
ที่ใส่คำข้างล่างว่าเจ้าแซมอ่ะ
เอ้ยเอาดี
แต่มันถ่ายรูปเหมือนพวกเด็กหัดถ่ายอ่ะ
อ้าว
โอ้เจเพื่อน
กินทำไมเลยกินทำไมเลยกินทำไมเลย
ไม่ได้เพราะนอนอยู่หน้าห้อง
แล้ววันไหนเราจะไปกินไอเนี่ย KFC น่ะไอเนี่ย
พี่เด้อพี่เด้อ
300เลยซื้อ KFC
พี่เด้อทำไมผมเห็นในรูปพี่หัวเขียว
ไอเซียมันอยู่จังหวัดเดียวกันกับผมด้วยห่างกัน
ใช่หรอ
ผมเห็นในรูป
อยู่จังหวัดอะไรอุดร
ใช่มันอยู่อุดรผม
ดาน
เหมือนเป็นลิขิตอะเข้าแก๊งก็เข้าพร้อมกันอะเหมือนเขาบอก
เยเซียเบต้า
เบต้าอยู่อุดรเหรอ
ใช่
เบต้าเรียนไหนอะ
ผมเอ้าผมไม่ได้เรียนนะพี่พอแก๊งนี่
โอ้ยย่ามึงก็ถามแทนแกน้องมันเกิน
เออย่าก็ออกเรียนมาเหมือนกันแหละไม่ได้ย่าเรียนจากสัตพลไง
ไม่แต่ตอนแรกผมจะไปนี่เหมือนกันพี่ไปงานแต่งพี่ชายที่
ไม่ได้ถาม
ไม่ไปละพอไอเบต้าอยู่ไม่ไปละอุดร
อะไร ดูดิดูนำดิ
ไอ้ตอนแรกมันต้องไปอุดรมาที่5นี้ไงต้องนั่งเครื่องไป
เฮ้ยเย็ดไอ้เหี้ยโคตรเท่อะไอ้ใส่พี่บ้างดิเจ้าแซม
แม่งฟาร์มหิน80,000
เดี๋ยวไปเจอไอ้แซมไปเจอไอ้เบต้ากระทืบตายทำไงเนี่ยมัน
พี่เอิร์ธน่าจะนอนก่อนนะเนี่ย
ให้มาส่งให้เธอดูดิ
หนึ่งมันรวมมาเลย
น้องมาถ่ายสวยน้องมาถ่ายสวย
เดี๋ยวอยู่แล้วเปิดร้านถ่ายรูปเองเหรอหรือว่าอะไร
มันยังไม่ได้เปิดครับ
มันว่าง
อุ้ยเหี้ยสวยว่ะเอ้ยว่างทำให้พี่หน่อยดิรูปนึง
ได้ครับ
เฮ้ย
เงินในประเทศเท่าไหร่นะน้องเองบอกไอ้ซาวมาหน่อยดิ
500,000มั้งรูปละ500,000
กะรวยเลยมั้งเฮีย
เรดี้แล้วเรดี้แล้วมา
มา
เอ็กดีชุบเพื่อนด้วยนะ
ชุบกันเยอะๆนะ
ยอ
เล่นด้วยกันเล่นด้วย
กันเล่นด้วยกัน
ไม่แยก
กลางไปเล่นตรงกลางไปเล่นตรงกลาง
เป้งไอ้ย่าไอ้
ตรงนี้เยอะแล้วข้างหลัง
เยอะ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 
เป้ง
ไม้เขาหน่อยยัดไม้เขาหน่อย
เอ้ากูตาย
ยัดไปยัดอยู่ยัดอยู่
โหลเพื่อนตายชุบเลย
ตีใครไม่ตายเลยตีแต่เพื่อนตาย
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
ลำอยู่ลำอยู่เกิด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 
ไปหลังวงเลยปะชุบไม่อยู่ชุบไม่อยู่
ชุบไปแล้วไปต้าชุบไปแล้วชุบไปแล้วชุบไปแล้วน้อง
ยัดยัดยัด
จนมาเห็นกับตา
ยัดไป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 
อยู่กูชุบพี่ทศอยู่กูชุบพี่ทศอยู่
ไม่ซอจะไม่ฟรีไม่ซอจะไม่ฟรี
หน่อยชุบหน่อยชุบ
กูใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวคนเดียวใจเย็น
มา
ปล่อยพี่ได้ไหมปล่อยพี่ได้ไหมล่ะปล่อยพี่ได้ไหมล่ะตาย
ไปไปซอโอ้ ผมไม่ฟังเว้ย
ไอ้เหี้ยเบมีอาการ
เฮ้ยกูเป็นผบตรมึงรู้ปะเนี่ยผบตรลีซออ่ะ
เอ้าทำไมพี่เป็นโพลิสอ่ะ
เฮ้ยใส่เกาะโดนปรับนะ
ขอเพื่อน
ยืนอยู่โดนปรับนะ
กูสอนกี่ทีแล้วเพื่อนอย่าอ่อนแอให้ใครเห็น
โกโกเบต้าโก
ไอ้เหี้ยเบต้าโคตรเด็กเหี้ย
ห้ามอ่อนแอให้ใครเห็นครับ
ใช้เพนแก๊งนะไอ้เคเจ
ไอ้ซอพาน้องเล่นของแก๊งอีกละ
ปรับไอ้ซอนะ
โอ้
สวยหลงสวยน้องสวยหลงสวยจับกิวป่าลีซอหน่อยเว้ย
อะไรอ่ะไอ้ตัวเนี้ย
ไอ้หลงนี้แม่งหัวเพื่อนแม่นจัดเลยว่ะ
จริง
มันแทรกทำไมไม้มันกวาดมาแกไม้กวาด
ไม้เพื่อนแทรกร้อยอ่ะไม้เพื่อนหัวเพื่อนแทรกร้อยอ่ะ
กูขอแท็ก3 คันเงิน30 ล้านดิไม่ให้มันก็ตายปะ
เมื่อกี้ ใส่สล็อตกรอบเป็นสล็อตข้าวอ่ะกูยืนกินข้าวโชว์เขาอ่ะ
ไม่เหรอย่า
จริงๆอย่าทำกูเลย
พี่ผม
อันนี้พี่กินข้าวเติมเลือดไหมครับป่ะพี่
กูทรยศ
ระวังโดนย่าเว้ย
ใครเด็กขี้แค้นกูอ่ะใครเด็กขี้แค้นกูเสียเลย
เรียบร้อยตายอุ้ยพีเตอร์เลือดอันนี้มันอ่ะ
เออเขาปรับวง
ไอ้ลองไม่เกิดเหรอลอง
ขอบคุณครับขอบคุณครับสภาอันนี้ปรับวงมาใช่ไหมครับรู้สึกว่าเหมือนจะช้าขึ้นหรือเปล่า
เหมือนจะช้าลง
ใช่ใช่ใช่
แต่เมื่อวานไปถามแล้วเขาบอกยังไม่ได้ปรับ
อ้าว
นี่ก็
ว่าเราคิดเอง
เหมือนกัน
เออคิดเองเราคิดเองเราคิดเอง
ต่อแถวครับ
ไปแล้วจู
อ้าวพี่ฟิกไปแล้วเหรอ
ผมว่าเขาจะไปแล้ว
เอาเพนที่เป็นขวด
ตัวนี้ก็ดีน้อยได้ดอกฟรีก็เก็บของไอ้ดอกเล่าไปขายอะแต่ว่าก็บวกเงินมาหลาย M อยู่อะถ้าเก็บของไอ้ดอกฟรีแล้วเราก็เอาไปขายอะคิดว่าเราจะได้ไหมเราจะได้สักคันเลยอย่างงี้ไหมแต่ใจผมอยากได้ BM อะแต่ BM แม่งคงแบบคง100 อัพอะ มันถ้ามันสู้สุดใจมันอาจจะได้แค่คันเดียวไงมันอาจจะได้ BM แค่คันเดียวอะ กูในแก๊งอื่นมันก็รวยกันเยอะไงประเด็นอะมันหมกกันเยอะแก๊งอื่นอะ ตรงนะ เห็นชื่อก่อน ลีซอ XD เอออยากได้สักสองสามคันอะเป็นไปได้อะ ถ้าคันมันไม่ได้ top เยอะผมว่ามันอาจจะสักประมาณถ้าสูงสูงก็70-80 M อะประมาณเนี้ย โอ้โหเหี้ยติดคิวว่ะ